ครับ เนี่ยเราก็จะมารีวิว บันบันนะครับเนี่ย เป็นอาหาร ขนม ยอดนิยม ของเซเว่นเดี๋ยวปอกให้ดู ราคา ยี่สิบบาทเองนะครับ อืม อันนี้รสสาหร่าย นี่ครับ บันบัน อร่อยใช้ได้ แคลอรี่ก็อยู่ที่สามร้อยสี่สิบแคลอรี่ครับ ก็ถือว่าเยอะ เวลาอ่านหนังสืออะไรก็ ซื้อมา กินได้นะครับ เนี่ยครับ อร่อยใช้ได้ ส่วนตัวผมให้ เจ็ดเต็มสิบครับผม อืม อร่อยใช้ได้ เนี่ยครับ อร่อยจริงๆ อืม